ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Five Night at Freddy's 3 อีกแล้วนะฮะก็ขอกระโดดข้ามมาเลย เพราะผมแบบไงเวลาว่างๆผมก็แอบเล่นมา2 คืน วันนั้นผมเล่นแค่คืนเดียวจ้ะ นี่มาคืนที่4แล้ว จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วแหละไม่รู้มีกี่คืนเนาะลืมละ ก็ <coughs> มาเล่นกันเลยนะเดี๋ยวขอเสียงก่อน ดังไปก็หนวกหูอีกอ่ะฮะ โอเคก็กด โหลดเกมด้วยครับ เสียงดังสา มีคำหยาบหรือพลาดไปขออภัยด้วย
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
อ้าว อะไรวะ
Don't. After learning of an unfortunate incident at a sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit
มันไป ไหนแล้วเนี่ย ให้กูเล่นกับมึง อยู่อย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะขอมัน เทิงใจหน่อย ไอ้ยะ
temporarily unfit for employees. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
เอาหายไปไหนวะ เฮ้ยอภัยกูหน่อยดิ คืนสี่เอง
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
ก็ตก ด้วยเนี่ยกูเล่นลำบากอะไร อะไร อ๋อมาอยู่นี่ละ
Keep in mind that they were found on very short notice,
ออริโอโอ เลอร์อัพ
so questions about appropriateness slash relevance should be deflected.
เดี๋ยวเลอร์จังเลย เอาอี เหี้ยข้างล่างด้วย ไม่บอก กู
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
ventilation error ventilation error
That being said, we are free of liability.
ventilation error
Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้ควยเอ้ยโอ้ย ไอ้เด็กดอก เอา เหี้ยมันมาแล้ว ไอ้พี่หมี พี่หมีอย่าเพิ่งพี่หมี ไปแล้ววะ โอ้โหหน้าสิวหน้าขวานยังจะมาเล่นอีกกู เฮ้ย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  เสียงอะไร ฟ็อกซี่เหรอ ฟ็อกซี่เหรอ แหม 2-3 คืนแรกกูยังไม่เคยเจออย่างนี้เลย แต่กูมาเจอไอ้คืนที่4วะ เสียงใกล้ๆ ไหนวะ เอาเลย อย่ากระตุกนี้กูเสียว กระตุกก็ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากผม ใช้โทรศัพท์ AS ไอละAS I Iris 500นะฮะ ทำไมกูบันเทิงใจไม่ได้มารอบนี้ มันบันเทิงก็ได้ โอ้ error อีก ventilation error error จังเลย ถ้าตายรอบนี้ผมเลิกเลย อึ๊จะ มันกดไม่ได้วะตอนนี้ มีอะไรน่าเสียวน่าขวัญ ท่อปะวะ เงียบๆไม่มี ปิดไว้ก่อน เฮ้ย ปิดตรงใกล้ๆตัวเราดิ ปิดแล้ว ผมเล่นในมือถือนะฮะ ก็ จอจะเล็ก ผมก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่แม่งตกใจนะ ต้องเข้าใจ เรากันมั่ง เฮ้ย error เยอะ camera error เยอะตี 3แล้วขอเถอะ อะไรวะ อย่านะ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย error มึง error บ่อยจังวะ การ error เนี่ยจะทำให้กูตายเลย นะ ไอ้ยะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ยะ ไอ้เหี้ยมันดีวะ ไอ้ยะเอาใหม่เอาใหม่ ไหนวะเอากดตรงไหนวะกูลืมละ ใช้นิ้วกดจะยากๆนะฮะ เอากดไม่ได้แล้วตอนนี้กูไม่เล่นกันเลย
เฮ้ยเหี้ย
ตกใจสัตว์ <laughs> มาจังไง <laughs> มึงมายังไงกูไม่เข้าใจดีไอ้นั่นมึงมาซ้ำสอง อยู่นี่ก็ กูอึ้งเลยมองหน้าสักพักเลยน้อง ไปที่อื่นเลยไปไหม ไปไหมไม่ไปอีก ไหนอยู่ไหน ไปที่อื่นอุ้ย ขอ อุ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรเล่นอะไร อยู่นี่ใช่ไหม ไปเลย ขอเหอะอย่ายุ่งกับผมเลย ผมไปทำอะไรให้พี่เดือดร้อนครับ ผมไม่ได้ไปตีแม่พี่เนี่ยไม่ได้ตบแม่พี่เลยพี่ทำอะไรผม ผมยิ่งกลัวพี่อยู่ ไปตรงนู้นเลย ไปแคมป์5เลย ไปแคมป์8เลยไป เสียงสั่นแล้วนะ เสียงสั่นแล้ว เออ เออ หรือว่ายิ่งกดยิ่งเรียกวะ พี่ที่5แล้วผมขอ โอ้โห ไม่ต้องมองหน้าผมอย่างนี้ครับพี่ ตี 5แล้วผมขออีกนาทีเดียว อีกนาทีเดียว นาทีเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ย จะผ่านอยู่แล้ว ตบมันที่เลย ยังไม่ผ่าน เกมโอเวอร์ เหนื่อยใจอ่ะ โอเคนี่ก็พอก่อนนะ ก็ ผมก็ไม่อยากจะตัดต่อ ไม่อยากจะเล่นหลายรอบ ก็ปวดหัวกับมันนะ มันตกใจไอ้หมีกับไอ้คล้ายๆบอลลูนบอยมั้ง ใช่ๆกัน เออ คล้ายๆกัน ใช่บอลลูนบอย ไม่รู้ช่างมันเถอะ แต่มันตกใจมาก นี่ก็ดึกเลยจะนอนละ เฮ้ย ดึกยังวะ ไม่รู้นะ ก็โอเค ลืมดูนาฬิกา นาฬิกาผมยิ่งไม่ตรงชาวบ้านอยู่ ไม่ตั้ง ตอนนี้ประมาณ5ทุ่มมั้ง ผมอัดอยู่นะ5ทุ่ม แต่นาฬิกาตอนนี้ผมประมาณ9โมง อะไรของมึงเนี่ย9โมง โอ้ เดี๋ยวค่อยไปตั้งนาฬิกาใหม่ โอเคครับ แต่ที่รู้มันดึกแล้วตอนนี้ โอเค ก็ โอเคครับ บ๊ายบาย